สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นลายแนวก็ ครับอีกเช่นเคยครับผม วันนี้จะพามาดู การ ขุดลอกครับผมดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้มาพบ กับผมเช่นเคยครับจิ้นลายแนวครับ อาจจะยังไม่ดังครับผม ช่วยฝากติดตามช่องเลยครับจิ้นลายแนวครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาทำคลิปเฉยๆครับ เพื่อสายบันเทิงครับและสายฮาครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับพร้อมทีมงาน เจ้ายักษ์เขียวครับ SK 200ก็เจ้าเสียคริส เจ้านุอัจฉริยะครับและก็ทีมงานกงสุลครับ ในทีมงาน ดั้มซิ่งดินระเบิดครับเปลี่ยนช่องใหม่แล้วครับหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ วันนี้มาดู วันนี้มีรถ ร่วม6 คันครับ วันนี้รถ ฮีโน่700ครับ แล้วก็ มาพร้อมกับรถฮีโน่500ครับ2 คัน แล้วก็ ยี่ห้ออะไรอีกอีซุ เชิญหลงหรือเปล่าอีกคันหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยสันทัดครับ ก็ผมชอบสายฮาอยู่แล้วครับผม มาดูการออกตัวครับของเจ้าฮีโน่500สีม่วงครับสวยงามทีเดียวครับ แต่งครับคันนี้แต่งหน้าครับ เพื่อจะได้เกิดความเร้าใจในการขับขี่ครับ แล้วมาดูรถธรรมดา ของเจ้าฮีโน่500ครับ อันนี้แต่งไฟบนครับแล้วก็ชุดหูข้างหูช้างครับ แต่งนิดหน่อยครับตาม แล้วก็เลดกันชนเลด พอครับโอ้โหมาดู แล้วก็มาอยู่พร้อมกับ เจ้า โอเบครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเท่าแก่ครับ เท่าแก่กบครับวันนี้ มาดูการ แต่งนาของเท่าแก่เฉยๆมาอยู่ครับนี่ ใหม่ล่าสุดแล้วครับตัวนี้ยักษ์ใหญ่เลยครับ เจ้ายักษ์เขียว SK 200ครับ มาดูลวดลายการขับ หลังจากภารกิจผมวางก็มาถ่ายครับ ทำคลิป สูงมากครับ มาดูโคเบครับนี่ครับ โอ้ยยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่ หนึ่งในย่านนี้ก็ว่าได้ครับผม รถวิ่งไม่ทันนะครับถ้าขุด อันนี้ครับขุดดีๆนะ รถนี่วิ่งไม่ทันเลยนะครับ เต็มแล้วครับดูแบบแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงนาทีครับเต็มไปแล้วครับ มาดู เจ้ายักษ์ใหญ่แฮก ทำงานเลยครับ โอ้เขาแกขับเองครับ เก็บเดียวถ่ายคลิปเดียวครับเดี๋ยวจะทำงานต่อครับ กล่องอาจจะไม่นิ่งครับไม่มีขาจับ ยังไม่ดังครับยังไม่ดังไม่ได้ซื้อขาจับครับ มาดูครับ โอ้โหสุด มาดูการปรับหน้าดินนิดนึงครับ โอ้ทรงพลังทีเดียว สำหรับโกเบ SK 200ครับ เครื่องนอกครับไม่ใช่เครื่องในครับ ผมก็ฟัง จากเขาเล่ามาครับก็ เล่าต่อครับเป็นเครื่องนอกครับ โอ้มือวะ มันมีที่ ใส่รองเท้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับอยู่ข้างกระจกนั่นนะนั่นที่วางรองเท้าครับ แน่นอนจะนับเลย เห็นไหมครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูหนึ่ง นั่นนะ ที่วางรองเท้านะงูข้างนะครับ โอ้มึงเลย เนี่ยเป็นไรครับโทรศัพท์มาครับ มาดูครับ ตักใช้รถ CL ครับ 11ให้ไม่ใช่ CL ลั่นทุ่งครับ เอลซีตะครองครับผม เป็นชื่อของ CL ครับ หลายท่านว่าไปพูดอะไรคีรีไม่ใช่เอลลั่นทุ่งนะครับ เอลซีตะครองครับ เอลซีตะครองนี่เองครับไม่ใช่ ช่างเอลลั่นทุ่งนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ เป็นชื่อของเอลซีตะครองครับ บางท่านว่า ผมไปว่าอะไรกัน ไม่ได้ว่าครับ อันนี้ชื่อเอลเหมือนกัน แต่เอลคนละเอลครับ ต้องขออภัยท่านผู้ฟังและผู้ชมด้วยนะครับผม นี่ ลูกน้องเสียคิดครับชื่อเอลเหมือนกันครับ ผมเรียก CL 11 ไฮโลครับแทงต่ำมาอย่างเดียว มาดูครับการทำงานของ เจ้า SK 200ครับ ไม้สดสดซิงๆนะครับนี่ เพิ่งลงมาครับเพิ่งลงมา ตรงนี้มาขุด ไกลๆครับได้มามีโอกาสมาถ่ายลงครับผม ส่วนมากแกจะขุดแถวนู้นไกลๆ ไม่มีเวลาตามไปถ่ายครับ วันนี้ก็ เป็นวัน ที่แกมาขุดใกล้บ้านครับได้มาถ่าย หลังจากถ่ายเสร็จก็ผมจะไปทำงานต่อครับ เป็น ขายของครับ ขายของ ใครมาเนาะ เสี่ยกบตื่นเต้นมากเลยแต่เขายังไม่ให้เสี่ยกบขับสักทีเลย ได้แต่ชั้นเชิงจ้ะเสี่ยกบ เป็นคนจับบัตรคิวอย่างเดียวเลย มาดูคลิปนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับที่ไรแนวครับ อาจจะยังไม่ขึ้นชาร์ตเท่าไหร่หรอก เพื่อความบันเทิงและสายฮาครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ งานนี้ มาถ่ายครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานคลิปดินระเบิดครับ เสียคลิป ดินด่วนครับ อาจจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจ คลิปดินระเบิดนะครับ แต่ก่อนเป็น นะครับ เสียคริสมี ความสามารถหลายด้านนะไม่ว่ารถทุกอย่างเสียคริสเป็นหมดครับผม ไม่เหมือนคนถ่ายครับขับไม่เป็นนะไม่มีรถขับ มันดู เป็นคนชอบด้วยครับแต่ ไม่มีงบ ชอบดูการขับทำงานเพลินดีครับผม นู่ เสียคริสทำข้าวตก ออกเครื่องมือการช่างตกเสียกบ หรือแต่ปรัว ไปแล้วครับ มีรถร่วม6 คัน เคยเราใจเลย เทตรงไหนไม่รู้ ดูการสโลปของเท่าแก่หน่อย โอ้ รถใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ต้อง เร่งเครื่องเยอะเลยครับ แค่ดึงสโลปมานี่ เหมือนปอกกล้วยเลยง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย ดูอ่ะ ดูขนาดมอเตอร์ไซค์ยังขับยากเลย เห็นไหม อันนี้แบบ พุงกี้ใหญ่อย่างนี้รถแรงอย่างนี้ดึงพรืดเดียวนี่ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยครับ พรืดเลย สำหรับคลิปนี้ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่มาดู ผมชอบแนวแบบนี้ด้วยครับก็เลยมาถ่ายครับ ผมชอบทุกแนวนะครับ เนี่ยครับ สมัยก่อนนี่ เดินตามไม่กินข้าวกินปลาแล้วครับไปดูแมคโครครับ อันนี้รถ10 ล้อของทีมงานไหนไม่รู้คนมาครับ เดินมาจากนู่นเลยครับ นู่นแหละ ทางสระใหญ่เลยครับ เจ้า200นี้เดินมานะครับเขาไม่ได้มาส่งถึงที่นะครับ เดินจากทางมาดูระยะทาง ไกลเหมือนกัน นี่มาถึงนี้ สุดจัดเลย และเท่าแก่ซุนครับ ตักเองเลย ง่ายมากเลยครับ พลึบพลึบเลย นี่มาปรับ พื้นนา
ว่าไงครับ
โอ้ โอ้
กินไรแน่วะ
ครับผม
โอ้ล้างจานเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ <laughs> นี่มาสัมภาษณ์คนดังหน่อย โอ้
ไอ้ไรแนวว่าไงรีวิวผ่านไหม
ผ่าน โอ้อันนี้ทำไมมันดึงง่ายแท้พรุดพรุดเลย <laughs>
ไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ไม่ต้องเร่งเครื่องดังด้วยโอ้ย
ตายเลยเนาะ
สบายเลย ทีนี้รถวิ่งไม่ทันเลยครับ
ไม่ทันครับคุณไปริ้วเลย
โอ้ นี่มาดู
เอารถน้ำมาวิ่งนะ
นี่มาดูเท่าเกนี่ ฮะ
เอารถน้ำมาวิ่งมา
โอ้ ขายของดีแล้ว
ใจโกดีเลย
<laughs> นี่โอเคตาแกพักเหนื่อยก่อน ตุใจนะ
น้องบอล
น้องบอลวู มีเวลาพักนานเลยนี่ มันต้อง
ไม่เดือดร้อนใครแล้ววิ่งปีใหม่วิ่งได้
อ๋อนี่ต้องไปแต่งรถดั้มซิ่งแล้วเพื่อไปทำเวลาได้นี่ นี่เดือดร้อนแล้วที่นี่ไกล
ดำไม่พอวิ่ง
นี่เห็นไหมรถใหญ่อย่างนี้เลย ขุดเร็วด้วยแล้วก็ไม่ทัน
รถใหญ่เต็งโลก ได้ดีเลยเนี่ยดินแข็งเราคุยได้
เนาะ นี่มาดูนี่
ถ้ารถเล็กคุยไม่ได้นะ
รถเล็กนี่มันจะบักงืบบักงืบ
มันปืน
มันเปิด
แล้วก็จะไม่ได้สวดทรง
นี่อันนี้ดึงทีเดียวจบเลย
รถเดียว
โอ้
รถติดก็ผลักเลย
นี่ ทีนี้ก็เหลือแต่รถวิ่งแล้ววิ่งไม่ทันนะครับ
ไปได้ไปดูทีมนั้นไหม
ที่ไหนครับ
ทีมเด็กน้องใหม่อ่ะ
น้องไม้ยังไม่ได้ไปสักคลิปเลย <laughs> โอ้ ยังไม่ได้ไปดูน้องไม้เลย
วันนี้ย้ายยากหน่อยเช้าย้ายมากว่าจะถึง
อันนี้ต้องจ้างเขามาหรือว่าเขามา
จ้าง 2,000 เช้า
ฮะ
เรายังไม่เสร็จ
1,000 อ๋อ
จอดทิ้งไว้2 คืน
<laughs>
เซ็งเลย ขึ้นของตัวเองแล้วขึ้นไปมันแอน
เอ็นกนาครับ
มันพาเดิน ลงลงลง
อันนี้ถ้าเดินไปนี่หัวออกมันกระสือ โอ
อันนี้ขนาดอะไรใช่ซุปเปอร์เกรดมา
้
เล็กยางนายังอ่อนๆอ่ะ
โอ
ล้อมไปติ้ด
นี่
แล้วมันมาเนี่ย ใช่คลิกลงก็ช็อตเด็ด
โอ้ไม่ได้มาถ่ายมัวแต่ล้างจาน
แล้ว
อันนี้กี่ตันนี่
21
โอ้
จัดแล้ว
สุดจัดแล้ว21 ตันครับ
จบแล้วจบอยู่กับคันนี้แหละ
คันนี้
ไม่ไปต่อแล้ว
นี่ ตอนนี้ก็เหลือแต่เทเลอร์เลยครับ
เทเลอร์
ตอนนี้กำลังคิดหนักอยู่กับเทเลอร์
ก็มีน้อย
นี่
จิ้ม <laughs> จิ้มตกใจเลย
โอ้ตกใจเลย แกไม่กล้าเอาหรอกพูดอย่างนี้เลย คนอย่างนี้กลัวเมีย คลิปนี้เขาฝากไว้แค่นี้ก่อนนี่มา เสียสุนสภาพจบแล้วครับขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ เนี่ยครับมาดูการตักนิดนึง โอ้ จะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวจะมานี่มาแต่งครับมาแต่งหน้าดินครับ แล้วก็จะปลูก ที่พักอากาศหรือเปล่าบ้านตากอากาศหรือเปล่าคอนสแก ไม่แน่ใจครับ รถเร็วครับมันทำงานเร็ว แล้วก็รถไม่ค่อยหนัก สำหรับการแต่งหน้าดินอย่างเงี้ย ดึงทีเดียวรู้เรื่องครับผม ไม่เหมือนแมคโครคัน น้อยๆครับต้อง บางทีมันต้องถ้าแมคโครคันเล็กกว่านี้จะ ต้องดึงสองรอบครับ รอบหนึ่งก็รอบสองนี่มาแล้วครับ ฝากช่องนะครับที่ไรแนวมาดูครับดูการออกตัวเขา ไปแล้วครับผม จากพี่โน ไปติดตามชม ตอนนี้ขับแบบธรรมดาครับ ไม่ค่อย แบบแรงๆครับ มาดู นะครับรถวิ่งไม่ทันครับ คลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ <coughs> ครับสำหรับช่องที่ไรแนวครับ ประสบการณ์อย่างน้อยครับผม เพื่อสายบันเทิงและสายฮาเท่านั้นครับ นะครับ ยังไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่ แต่ชอบครับชอบใน